สวัสดีครับ มาดู ผลงานตอนเช้านะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อจงทันตัวนะครับ สองสี่เก้าเก้านะ ที่ระลึกนะฮะ ด้านหลังเนี่ย ถ้าใครเช่าไปเนี่ยต้องแกะแล้วก็เลี่ยม เอาด้านหลังออกมานะครับ เพราะด้านหลังจะชัดนะ รูปถ่ายกันภัยขนาด ห้อยคอนะครับ หลวงพ่อจง ทันตัวนะฮะ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหายากนะครับ หายากเลี่ยมทองได้เลยนะครับ เลี่ยมทองใช้ได้เลย เอา สองพัน บาทนะครับ เอา สองพัน บาท ปิดตาเนื้อ เมฆพัดนะปิดตาเก่าเนื้อเมฆพัด เหมือนจะมีรอยจานนะ เอารอยจาน มีรอยจานด้านหลังนะครับ จานบางมาก เนื้อเมฆพัดเดือดเดือดเลย เอาเจ็ดร้อยนะ เอาเจ็ดร้อยบาท เหรียญหล่อเนื้อตะกั่วนะครับ เหรียญหล่อเนื้อตะกั่ว นี่เจ้าของเราเขาใช้มา พระเนี่ยสึก สึกเยอะนะครับ ดูจากตะกั่วเนี่ยต่ำกว่าปี สองพันห้าร้อย แน่นอนแล้วเขาเลี่ยม เลี่ยมสามห่วงนะ แต่ว่า ห่วงด้านล่างเนี่ยรอยห่วงหักไปแล้วนะ เลี่ยม เลี่ยมมานานนะเนี่ย องค์พระเนี่ย ตรงกลางเนี่ยเป็นองค์พระ ดู ไม่รู้เป็นสมาธินะครับ ใครรู้ที่ก็เอาไปจัดไปพี่แต่เก่าแน่นอนนะครับ เก่าเลยอะ เอา เอาสักแปดร้อยแล้วกันนะ เอาแปดร้อยบาท ตรงนี้เป็นคำข้าวรุ่นสองนะครับ กระแสแรงมากตอนนี้นะครับ ราคา ขึ้นหมดแล้วนะ ตอนนี้ ราคาขยับขึ้นหมด นะ ตามหางหมากไปแล้ว องค์นี้สวยนะครับ ซื้อสวยมา สวยๆเลยหน้าตาชัดหน้าชัดหลังนะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีแค่องค์เดียวนะสวยๆแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย สมเด็จนะสมเด็จเนื้อผง คนขายบอกตีเป็นหลวงปู่ศุขนะแต่ผมน่าจะตีเป็นทางกรุงเทพนะครับพระแท้แน่นอนดูง่ายนะครับ และพระเก่า มียันข้างยัน เนื้อสวยมากนะครับ ขาย พระแท้อย่างเดียวเอาไม่รู้ที่เอาแค่แปดร้อยนะครับเอาแปดร้อย ใครไปท่วมก็กลับมาอุดหนุนน้องใหม่นะครับ นางกวัก แม่ชีบุญเรือนหลังยันนะครับวัดสารนาถ นางกวักคุณแม่ชีบุญเรือน วัดสารนาถ ตอนนี้วัตถุมงคลของคุณแม่ก็ขึ้นโอ้โห ขึ้นเยอะมากอันนี้ ทันคุณแม่ปลุกเสกนะครับออกที่วัดสารนาถสองสี่เก้าเก้าเนื้อดินนะครับหลังยันจะนิยมนะ ถ้าไม่มียันจะถูกนะหลังยันเนี่ยเอาพันหนึ่งนะครับ พระเนี่ยเหมือนเขา แช่สีผึ้งมาด้วยนะ เอาหนึ่งพันบาท พระ เอ่อ พระผงเกศานะครับหลวงปู่ศรีนะฮะนี่รุ่นที่ ทหารที่ว่าเรือเรือจมเนี่ยที่ออกข่าว ดังๆในรุ่นนี้เลยนะครับตอนนั้นขึ้นไปสอง สองพันกว่านะ เนี่ยพระผงเกศาหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคนะครับ สวยๆเลยนะติดเกศาหลวงปู่นะ มีคนเคยสั่งแต่นานนะไม่ค่อยเจอนะเนี่ยเพิ่งได้เจอองค์นี้นะครับ เอาพันหนึ่งแล้วกันนะเอาหนึ่งพันบาท ผงเกศาหลวงปู่ศรีหนึ่งพันบาท คำข้าวรุ่นสองนะครับอันนี้เป็นบล็อกนิยมนะบัวหลายจุด อ่าบล็อกบัวหลายจุด บัวหลายจุดนะบัว หน้าตาติดชัดนะครับ บัวหลายจุด นี่นะบัวบริเวณนี้นะครับจะเป็นจุดนะเป็นจุด แขนจุดนะแขนจุด แขนจุดบัวหลายจุดนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่า ด้านหน้าเขาเนี่ย เนื้อเขาเนี่ยตรงเนี้ยเขา รอยกดมาไม่เต็มนะครับเป็นที่บล็อก บริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าส่องตรงๆเนี่ยคือไม่เห็นนะแต่ต้องบอกไปก่อนนะว่าเนื้อเขาไม่เต็ม นะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มีการชำรุดนะครับเพราะว่า คราบด้านในเนี่ยมีแป้ง นะรอย เหมือน ก่อนจะปั๊มน่าจะมีการได้โรยแป้งก่อนนะ เป็นที่บล็อกนะครับไม่ใช่เป็นที่การกระเทาะ ตอนนี้บัวหลายจุดนะเห็นเปิดกัน สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับ ทำข้าว ตรงนี้แก้ม กระเทาะนะแต่ด้านหน้าเนี่ยดูอย่างเงี้ยมันดูไม่ออกนะครับ เอาสัก พันสามแล้วกันนะเอาพันสาม พระใหญ่หนาดีนะ เอาพันสาม เหรียญหน้าคู่ หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับหน้าคู่หลวงพ่อเต๋คงทอง นี่ก็เป็นเหรียญ หลักของหลวงพ่ออีกหนึ่งเหรียญนะครับ หน้าคู่หลวงพ่อเต๋คงทอง สวยๆเลยนะสวยๆสภาพสวยนะครับ เอาเอาสองพันบาทนะครับสองพันบาท พระสวยมากนะครับผิวเป็นมะขามเปียกนะฮะ เอาสองพันบาท มาใครที่ถามหาหลวงพ่อแดงถามกันตลอดนะหลวงพ่อแดงเนี่ย สงสัยจะขายหลุดนะครับ เหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงนะฮะ สังคติจุดนะ แจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงสังคติจุด พระเนี่ยผิวหิ่งๆนะครับแล้วก็ พระเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะยันเด้งทุกตัวนะครับยันคมชัด พระสวยไม่ได้ มีการใช้งานเลยนะฮะ สวยๆเดิมๆนะครับ สังคติจุดเอา สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อย บาท ใครหาอยู่แม่ครัวนะครับมีแม่ครัวไม่มีอดนะครับ ว่าไปนั่นอีก <laughs> ใครสนใจนะครับใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์เหมือนเดิมนะครับ แอดไลน์ แอดไลน์เข้ามาก่อนนะครับแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะถ้าค้นหา ไอ ดี ไม่เจอก็ ค้นหาจากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ